สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ
อยู่กับลูกปิ๊มเดี๋ยวนี้น่ะ
วันนี้เราก็มาซื้อกับข้าวกันนะคะ กับข้าวรถพุ่มพวงพุ่มพวง
ก็ดูก็ดูรอ อะไร
อันนี้แกงนางหวานล่ะ
โอ้ยจะได้มาอยู่แค่
จ้ะอันนี้มีแกง มีทอดหนังไก่ มีทอดหมู แล้วก็มีทอดมัน
ได้ได้ค่ะข้าว
กับมะเขือ
โอ้ย ได้เลย โอ้ยสมเสีย
อ่า อะไรเออ
อ่ะ
อันนี้เป็นมันหมูล่ะ เป็นหมูสับ ปิปิมทำเนี่ยสามสิบคือกันแต่หมูสับมันบ่สวยแล้ว มันขายสดบ่ได้นะ จ้ะ ไปถุงหนึ่งนี่แหละจ้ะ เป็นร้อยหนึ่งพอดีค่ะ
เอาเอาไก่ให้ถุงหนึ่ง
จ้ะหนังไก่นี่แหละ
บอเอานี่นี่เนื้อไก่
โอ้โอ้โอ้อ่ะอ่ะไหนปิปิมเอาละตัดเอาจะข้าวได้เด้อจ้ะ โอเคค่ะนี่ได้อละ
ข้าวแกง เอาแค่นั้นแหละ
จ้ะ อันนี้ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
นั่นน่ะว่าไงจ้ะ กล้วยกล้วยกล้วย
เอาเลยค่ะ
กล้วยกล้วย
อ่ามีสามสิบค่ะ
ของกล้วยกล้วย ได้แล้วจะกิน ไปกับเขาเร็ว โอ้ยจะฟังเขาที่
รถพุ่มพวง